วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนลองไปเปิดประสบการณ์ใหม่กับ Webull หลังจากเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มีอะไรน่าสนใจบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องบอกก่อนว่าหลายคนยังเข้าใจผิดอยู่ว่า Webull เนี่ยเหมาะสำหรับสายเทรดสั้นเท่านั้น หยุดความคิดก่อนเลยนะครับ คือฟีเจอร์หลายอย่างเนี่ยมันเหมาะสำหรับการถือยาวซะด้วยซ้ำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชัน ดี ซี เอ ดี อาร์ ไอ พี ที่ย่อมาจาก Dividend Reinvestment Plan นะครับ คุณได้ปันผลมาแล้วคุณเอาไปซื้อทรัพย์เนี่ย Webull ไม่คิดค่าคอมนะครับ และความน่าเชื่อถือล่ะ ไม่ต้องสงสัยเลยครับ อยู่ในตลาด NASDAQ เรียบร้อยแล้ว และหลักทรัพย์เองเนี่ยก็ได้รับการคุ้มครองจาก เอส ไอ พี ซี สูงสุด ห้าแสน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ และอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกลตอย่างถูกต้องตามกฎหมายครับ ไปครับ วันนี้นะผมจะซื้อหุ้น สอง ตัวนะครับ เพื่อเก็บให้ลูกในระยะยาว ไปดูตัวอย่างเลยว่าแอปพลิเคชันของเขาเนี่ย Webull นะครับ มันใช้ง่ายมากๆ ข้อมูลมัน real time ที่สุดๆ และตอนนี้นะครับ มันมีกราฟ มีข้อมูลการเงิน และที่สำคัญเว้ยอันนี้ผมผมชอบมากฟีเจอร์นี้นะครับ มันมีข่าวสารของหุ้นที่เราชอบอยู่เว้ย เราไม่ต้องไปแยกแบบ Yahoo Finance Reuters หรือว่า ซี เอ็น บี ซี อะไรเงี้ยเพื่อ watch list เอาไว้อะครับอ่ะลองดูอันนี้นะครับ ดูที่รายการโปรด ผม watch list เอาไว้ประมาณนี้นะครับ สมมติว่าผมอยากรู้ข่าวสาร Amazon Tesla ใช่ไหม Joby Iron ซี อาร์ เอ็ม แอล ผมเข้าไปที่ข่าวสารเว้ย แล้วคลิกนะครับ ตรงข่าวหุ้นโปรดของเราแล้วได้เลยอะ่ะเนี่ยแล้วเราจะเห็นเลยนะ ว่าแบบข่าวแบบอัปเดตแบบ real time มากๆเนี่ยเห็นปะเพิ่งเกิดขึ้นเพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยคือเพิ่งส่งข่าวมาเลยนะครับ อัปเดตแบบเนี้ยหกนาทีที่แล้วนะครับอ่ะเราผมดูเอ่อ Amazon แล้วกันนะครับ รายละเอียดข่าว พอเข้ามาอะไรครับ เป็นภาษาไทยอีกนะครับ ไม่ต้องไปนั่งแปลใน Chat จี พี ที อีกนะครับ เออเนี่ยอันนี้ผมชอบมากฟีเจอร์นี้นะครับ ผมรู้สึกว่าเออมันมันมันเจ๋งอะนะครับอ่ะพอมาถึงตรงนี้ใช่ไหมเดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่ามันมีอะไรอีกเวลาเราเทรดหุ้นนะครับ ที่สำคัญเราเข้ามาตรงนี้ ผมฝากเงินเข้ามา หนึ่งแสนอันเนี้ยจะเป็นพอร์ตให้ลูกไปเลยนะครับ เพราะว่าลูกต้องการซื้อหุ้น สอง ตัว เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นหุ้นตัวไหนนะครับ ถ้าพ่อให้หนูซื้อหุ้น สอง ตัวหนูจะซื้ออะไร
หุ้นแรกที่หนูใช้ก็คือหุ้น เทสลาหุ้นที่สองที่หนูเลือกคือ Amazon
ทำไมหนูถึงซื้อ Tesla กับ Amazon นะลูก
วิสัยทัศน์ของผู้บริหารมันยิ่งใหญ่มาก เขาปูโครงสร้างพื้นฐานเอาไว้รองรับอนาคตแล้ว อีกคนหนึ่งจะเปลี่ยนโลก คนหนึ่งทำทุกอย่างบนโลก นี่คือเหตุผลที่หนูซื้อทั้งสองตัว เก็บเอาไว้ยันโต
นะครับทุกคนจะเห็นเลยว่าผมเติมเงินมา หนึ่งแสน บาทเนาะเออตอนเนี้ยนะครับถ้าสมมตินะผมยังไม่มีเป้าหมายในการลงทุนในหุ้นหรือลงทุนอะไรเลยเนี่ย ผมวางเงินเฉยๆผมได้ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยนะเว้ยพูดง่ายๆคือพักเงินน่ะพร้อมได้ผลตอบแทนด้วย เก็ตไหม อ่ะมาดูตรงนี้นะครับ ก่อนหน้านี้ผมเติมเงินไว้ประมาณสักสองวันสามวันแล้ว มันคำนวณดอกเบี้ยรายวัน ผมได้ดอกเบี้ยรายวันด้วยนะครับ มันคำนวณเป็นรายวันเลยนะ ดอกเบี้ยเราแล้วรายงานเลยว่าเราได้ดอกเบี้ยวันนี้เท่าไหร่ แล้วก็จ่ายเป็นรายเดือนอีกต่างหาก อันนี้โคตรชอบเลย เอาจริงๆนะ มันมันดู real time อ่ะ อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตวิธีการนะ ซื้อหุ้นนะครับ หน้าตาจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ แล้วข้างในมันมีอะไรที่น่าสนใจบ้างนะครับ เราจะเห็นเลยอันดับแรกเราเข้ามาก็ว้าวแล้วมีกราฟให้ดูนะครับ เป็นแบบ real time สามารถออนไลน์ พี ซี ได้ด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าอันนี้ผมทำผ่านมือถือนะครับ มีระบบ option ด้วยแล้วที่สำคัญ Webull ตอนนี้มีอะไรนะครับ มี cover call option มี cash secure put นะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้ margin เลย อันนี้เป็นแต่ว่ามันจะใช้ต้นทุนสูงหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่รู้ว่า cash secure put คืออะไรนะครับ สามารถไปดูที่หน้า Facebook ผมได้เลย ผมเคยทำอธิบายไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่ผมชอบเหมือนกันนะครับ ถ้าใครเก่งๆก็สามารถลองเอาไปใช้ได้เลยฟีเจอร์นี้นะครับ แล้วก็มีข่าวสารมากมายของหุ้นที่เราชอบนะอย่าง Amazon นะครับ ก็เนี่ยเจ็ดนาทีที่แล้ว สิบแปด นาทีคืออัปเดตตลอดเวลานะครับที่ที่เป็นข่าวสารนะครับอ่าแล้วก็นี่มีบทวิเคราะห์ด้วยนะครับมีข้อมูลบริษัทด้วยนะครับ อ่านี่ผลประกอบการนะครับ อี พี เอส ต่างๆ อาร์ โอ อี อาร์ โอ เอ อี พี เอส นะครับ อันนี้ก็เป็นพื้นฐานปกติเลย คล้ายๆเหมือนเราใช้ Trading View แต่เราไม่ต้องย้ายแอปไง เราใช้ Webull ปุ๊บจบเลยนะครับ แค่นั้นเอง อ่ะ แล้วเราเข้าไปซื้อเข้าไปเทรดตรงนี้นะครับ ที่สำคัญนี่ดูนะครับ ประเภทคำสั่งคุณเห็นเลยนะครับ คุณจะเห็นเลยว่ามี market stop stop limit trailing stop limit บวกล็อกกำไรขาดทุนได้ด้วย อันนี้เป็นแบบกลุ่มนะครับ market บวกล็อกกำไรหรือว่าขาดทุนมีทุกอย่าง อ่ะนี่ผมคลิก market นะครับ ที่ market มันก็สามารถซื้อเป็นจำนวนหุ้นได้ หรือว่าเป็น fractional shares นะครับ หรือว่าเศษหุ้นได้นะครับ ผมจะซื้อ หนึ่งพันห้าร้อย เหรียญนะครับ อ่ะสำหรับ Amazon นะครับ อ่ะนี่เห็นไหมดูค่าธรรมเนียมนะครับ คุณจะเห็นเลยว่าทำไมมันขึ้นศูนย์ เพราะตอนนี้ Webull เขาเทรดฟรี สิบ รายการนะครับ ภายใน สามสิบ วันนั่นเอง เออ เจ๋งมากนะครับ ผมซื้อเลยนะครับ เห็นไหมราคา Market นะ ผมไม่ต้องไม่ได้สนใจไม่ได้ตั้งราคาที่อยากได้ เพราะมันเป็นระยะยาวถูกต้องไหมปุ๊บ เราซื้อเลยนะครับ เรียบร้อย นี่คือผมซื้อหุ้น Amazon เรียบร้อยแล้ว ผมเป็นหุ้นส่วนกับ Amazon แล้ว เหมือนที่ลูกผมบอกเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ผมจะซื้ออีกตัวหนึ่งนะครับ คือ Tesla นะครับ ผมจะซื้อ Tesla นะครับ เหมือนตามที่ลูกชายบอกเลย ลูกชายอยากได้ Tesla นะครับ เอ่อ พ่อขับ บี เอ็ม แต่ลูกอยากได้ Tesla นะครับ <laughs> ก็ตามนี้นะครับ อ่ะจะเราก็จะเป็นประเภทคำสั่งเป็น Market นะครับ แล้วทีนี้จำนวนดอลลาร์นะครับ ก็เป็น หนึ่งพันห้าร้อย นะครับอ่ะ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบแปด เอาให้หมดเลยแล้วกันนะครับ นี่ ประมาณนี้นะครับ ค่าคอมก็ยังศูนย์อยู่เพราะอะไรครับ เพราะว่าเทรดฟรี สิบ รายการ สามสิบ วันครับ เห็นไหม เจ๋งมาก เรียบร้อยครับ แค่นี้เอง เราไปดูพอร์ตเรานะครับ นี่เรียบร้อยเห็นไหมพอร์ตการลงทุนของฉันเรียบร้อยครับ ผมเป็นเจ้าของ Tesla แล้วก็ Amazon แล้ว อันนี้เป็น หุ้นส่วนเรียบร้อยนะครับ นี่เองเห็นไหม คือคุณถือเงินไว้เฉยๆเนี่ย สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็ว่าดีแล้วถูกต้องไหม แต่อันเนี้ยคุณสามารถไปลุ้นรับสิทธิ์อย่างอื่นได้ด้วยนะครับ สิทธิประโยชน์อื่นๆได้ด้วยให้สูงสุดเทียบเท่า แปดเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเลย อันนี้ต้องไปดูรายละเอียดเองนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นะครับ วางไว้ให้สามารถเทรด สิบ รายการฟรีได้ สามสิบ วันนะครับ พร้อมคู่มือการใช้งานด้วยแล้วที่สำคัญนะครับ ตอนนี้ใครมีปัญหาอะไรอยู่นะครับ ในใจเนาะ จะทิ้งคู่มือการย้ายบัญชีนะครับ หากคุณต้องการนะ จะย้ายมาสู่สิ่งที่ดีกว่าแล้วกันนะครับ เรียกว่าอย่างนี้แล้วกัน อ่า ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็สามารถเข้าไปสมัคร Webull ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ ใต้คอมเมนต์แล้วก็ description นะครับผม และอย่าลืมไปสมัคร Webull กันเยอะๆนะครับ